Feed yourself with my life's work. How many lives is my life worth? Feed yourself with my life's work. How many lives is my life worth? Feed yourself with my life worth. How many lives is my life worth? From the east side of America. I'm on the west side of America.
ก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม NewViper นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำการลงดันนาโนมอนนะครับผม อ่าก็วันนี้ผมจะมาแจก trick trick หนึ่งที่ผมเคยได้เรียนรู้จากลูกกิวผมนะครับเขาสอนผมมาทำก็วันนี้ผมจะมาทำให้คนดูดูนะครับผมว่าเราจะลงดันนาโนมอนยังไงให้ไวก็ยังอยู่ในคอนเทนต์ที่ว่า ขุดลง dungeon คลาสสิกนะครับผม ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลย ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ผมต้องรับบัตรเนาะโอเค รับบัตรตรงนี้ แต่ว่า อืม เอาไงดีอ่ะผมอยากได้ความคลาสสิกเหมือนเดิมนะฮะงั้นเดี๋ยวผมใช้มอนเป็นตัวนี้แล้วก็ลงแค่ระดับนี้แล้วกัน ลงเป็นแค่ระดับนี้ง่ายโอเค ก็ ผมจะมาสอนให้แบบว่า วิ่งเข้าไปตีไวๆเลยแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย ก็คือเนี่ยผมติดตรงเนี้ยคือแต่ก่อนเนี่ยมันจะผ่านตรงนี้ไปได้เลยใช่ปะดันนี้นะจริงๆแต่ก่อนคือแบบทุกคนจะมาลงกันเพราะว่ามันง่ายมากกับแบบมันได้ของ ซึ่งตอนเนี้ย ทางเหมือนทางผู้พัฒนาเขาปิดให้วิ่งตามลายต้องแบบวิ่งอย่างเงี้ยใช่ปะแต่แต่แต่ผมมีเทคนิคดีๆ อ่าผมเลือกไปขยับมันนะทุกคนเห็นมุมเสานี้ปะเนี่ยเนี่ยมุมเสาเนี้ยตรงหน้าผมเนี่ย ให้ทุกคนเดินชิดไว้นะแล้วก็เดินชิดเดินเงี้ยแล้วก็กด W A D หมุนไปเรื่อยๆอ่ะกดไปเดี๋ยว อ่าเนี่ยเห็นไหมครับทะลุแล้ว อันนี้ผมไม่ได้กวนตีนนะไม่ได้ใช้อันนี้มันเหมือนเป็นบั๊กอะผมไม่รู้ว่าทางผู้พัฒนาเขาคิดยังไงแต่ ผม ผมมองว่ามันก็ <laughs> ผมจะโดนแบนปะวะ ไอ้เหี้ยเอาไงดีวะ ไม่โดนหรอกมั้งปล่อยผมปล่อยคลิปได้ใช่ปะ ปล่อยได้แหละไม่โดนแบนหรอก ก็ถือว่าเป็นการแจ้งบั๊กผู้พัฒนาก็จะวิ่งมาทะลุได้เลยนะครับวิ่งมาตีเป็นทริคง่ายๆสำหรับคนที่ อยากลงดันไวคือผมอะเคยพาคนมาลงแล้วทีเนี้ยเขาผ่านไม่ได้เพราะว่าเขาต้องวิ่งแล้วเขาต้องหลบกาจิ ผมก็พยายามแบบ พาเขาลงนะแต่แบบ เขาก็ตายเรื่อยอะแต่คือเขาถามผมว่าพี่วิ่งไปได้ยังไงผมก็บอกผมผมไม่นี่ทะลุมามันสามารถทะลุได้ ก็นี่นะครับก็คือจบแล้วผมลงแป๊บเดียวเนี่ยผมไม่ต้องเสียเวลาไปวิ่งอ้อมเพื่อนี่เลยผมวิ่งมาทะลุตรงนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสั้นๆสำหรับดันนาโนมอนนะครับผมเป็นดันง่ายๆที่ไม่ต้องคิดอะไรมากก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ